นี่พี่ๆทุกท่าน บ้านเรามีน้ำพุแล้วเด้อพี่เพชรไปปรับน้ำพุใหม่ นี่เห็นไหม หลังจากที่ล้างรถเสร็จเมื่อเช้านี่ ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนว่า มันจะเป็น จะไดมั่ง เพราะว่าเรา ปรับ น้ำพุเพื่ออะไรเอาน้ำพุมาใส่ ในไอ้ นี่เพื่ออะไร อันนี้ก็จะเป็นตัวสปริงเกอร์เด้อเอาไว้รดน้ำ พ่นตรงลานเป็ดของเรานี่เห็นไหม ช่วงเย็นก็จะเปิดดูแลรักษาต้นหญ้าพวกนี้ นี่ แถบนี้นี่ ต้นหญ้าของเราเพราะว่าหน้าแล้งเพื่อนจะ เสียชีวิต เพราะว่าขาดน้ำนั่นเอง นี่เห็นไหม นี่เรามองจากมุมไกลๆ ก็จะเห็น น้ำพุของเรา เพื่อให้ระบายน้ำในนี้ระบายมันจะได้แบบมีออกซิเจน นี่พี่เพชรก็ปรับตอนแรกอยู่ตรงนี้ พี่เพชรก็เลยเถิบไปฝั่งนู้นนี่ เพื่อ บางที นี่ เห็นไหมพี่ๆทุกท่าน บางทีลูกค้ามานั่ง ทานอาหารบน ซุ้มนี่ ซุ้มหลังใหญ่ของเรานี่ อันนี้ก็เป็นขวดที่เก็บขึ้นมาจากน้ำเอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมา หาถุงมาใส่เอา นี่ เข้ามาในซุ้ม หลังใหญ่ของเราแต่ตอนนี้พี่เพชรเอาโต๊ะขึ้นก่อน นี่ ถ้ามานั่งทานข้าวตรงนี้ นี่เห็นไหมพี่ๆทุกท่าน นั่งอยู่ในซุ้ม ก็จะเห็นแบบน้ำพุของเราขึ้นประมาณนี้ ได้ฟังเสียงน้ำพุพร้อมเห็นไหม กินข้าวไปนำลมเย็นๆ ได้ฟังเสียงน้ำพุพร้อม และอีกอย่างหนึ่งก็ นี่ น้ำพุของเราก็จะประมาณว่า นี่ เป็นเติมออกซิเจนในน้ำไปในตัว นี่เห็นไหม ก็จะประมาณนี้แต่พี่เพชรว่าต้องขยับอีกหน่อยดิ เดี๋ยวพี่เพชรจะลงไปขยับอยู่มันยังไม่ได้ตำแหน่งมันต้องขยับมาฝั่งนี้อีกหน่อย ให้มันอยู่ตรงกลางพอดี โอเค นี่ ก็ปรับแต่งร้านของเราไปเรื่อยแหละ ตรงไหนมันสวยตรงไหนมันดีแล้วก็ปรับแต่งเอา ทำตามกำลังที่เราทำไหว ถ้าวันไหนเหนื่อยมากก็นอนพักผ่อน หายเหนื่อยก็ลุกขึ้นมาทำต่อ นี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวนี้เราก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับ การจัดแต่งปรับแต่งภูมิทัศน์ใหม่ ของร้านอีเป็ดของเรา ต้นมงต้นไม้ต้นไหนที่มันตายเราก็ดูแลรักษาเอา นี่เติมน้ำเติมอะไรปรับแต่งจัดแต่งให้มันสวยงาม พร้อมให้บริการสำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการร้านอีเป็ดของเราเด้อ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆเราเด้อ ฝากดูคลิปให้หน่อยเด้อเพื่อเป็นค่ายาค่า หยุกค่ายาค่าหมอค่าขนมนมเนยของเด็กน้อยเรา แล้วก็เผื่อไว้เผื่อได้ เปลี่ยนยางรถอีกเพราะว่าเริ่มมีปัญหาอีกแล้ว เก็บสำรองไว้ก่อน ช่วงนี้ก็ปิดร้านไปก่อน โอเค ไปแล้วครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปเด้อ หอบพูดมาก เจ็บคอแล้วไปแล้วบ๊ายบาย